สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ election 66 รายการที่จะพาคุณไปเจาะสนามเลือกตั้งสสทั่วประเทศครับ ตอนนี้ผมมาเจาะสนามเลือกตั้งที่ จังหวัดน่าน คือรายงานอยู่ที่กรุงเทพแต่เรามาพูดถึงจังหวัดน่านครับ อ่าก็รอบนี้ครับน่านก็มีสสสามคนเหมือนเดิมนะครับผมแต่อาจจะมีการ สลับเปลี่ยน เล็กน้อยนะครับผมครั้งที่แล้วนี่ปีหกสองนี่ อ๋อไม่ได้เปลี่ยนนะครับขออภัย ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันให้ฟังว่าเขตไหนเป็นอำเภออะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากเขตหนึ่งครับอำเภอเมืองอำเภอภูเพียงและอำเภอท่าวังผาเขตสองครับอำเภอบ้านหลวงเวียงสานาน้อยนาหมื่นแล้วก็แม่จริม แล้วก็อำเภอสันติสุขเขตเลือกตั้งที่สามครับอำเภอปัวเชียงกลางสองแควทุ่งช้าง เฉลิมพระเกียรติแล้วก็บ่อเกลือถ้าพูดไปประมาณนี้บางคนอาจยังนึกไม่ออกเดี๋ยวผมจะพูดให้คร่าวๆ ว่า สามอำเภอเนี่ยมันมีประมาณว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เขตเลือกตั้งที่หนึ่งเป็นสีชมพูก็ตัวเมืองโอ้โหสถานที่สำคัญสำคัญเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดภูมินทร์วัดพระธาตุช้างค้ำนะครับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านที่มีต้นลีลาวดีใช่ไหมที่คนไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับรวมถึง อำเภอภูเพียงที่มีวัดพระธาตุแช่แห้ง นะครับอำเภอท่าวังผา อย่างวัดศรีมงคลนะครับผมก็คือง่ายมากเพราะว่าแบ่งอำเภอไหนก็อำเภอนั้นเลยไม่ต้องมาแบ่งตำบล เดี๋ยวอำเภอนี้เฉพาะตำบลนี้ไม่มีไม่มีอำเภอไหนก็อยู่เขตนั้นไปเลย นะครับเขตตั้งที่สองมาเริ่มเทิมครับสีเขียว ก็โอ้โห นี่ครับนาหมื่นใช่ไหม เนี่ย หมู่บ้านประมงปากนายโอ้โหแล้วก็เวียงสา นะครับ ก็ประตูสู่น่านนะอืมประมาณนี้แล้วก็แม่จริมขวาขวาหน่อยนะครับผมแบบล่องแก่งลำน้ำว้าส่วนเขตเลือกตั้งที่สามอำเภอปัวใช่ไหมก็มีถนนโอเคเลขสามพอดีเลยก็ทางหลวงหมายเลขสามมันอยู่ประมาณช่วงนี้อ่า นะครับผมแล้วก็ด่านห้วยโกนประมาณนี้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กด แชร์กด Subscribe นะครับผม ทุกคลิป ของ Toze Channel มีค่าสำหรับทุกๆคนมีค่าสำหรับผมด้วย นะครับผมยังไงไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้ปะกันนะครับผมสวัสดีครับ